สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันในหน่วยสาระแห่งสีสันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาเคลื่อนไหวร่างกายตามคุณครูพรครูแจงครูลินกันนะคะ อ่ามาดูกันว่าเราจะเคลื่อนไหวเพลงอะไร เริ่มกันเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เคลื่อนไหวตามคุณครูทันกันไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะ ถ่ายภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูพรครูแจงครูดินก็ลากันไปก่อน ค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สัปดาห์นี้นะคะมาเจอกับคุณครูเจนนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะ หน่วยสาระแห่งสีสันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน่วยสาระแห่งสีสัน เราจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างตามคุณครูมาเลยนะคะเด็กๆนะคะเป็นสิ่งที่เด็กๆนะคะสามารถพบเห็นได้รอบตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของพืช ผักผลไม้ ดอกไม้ สิ่งต่างๆ จะมีสีสันที่สวยงามนะคะ แตกต่างกันไปเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเรื่องต่อไปกันนะคะเด็กๆสำหรับหัวข้อที่สองนะคะ เด็กๆก็คือเรื่องประเภทของสีใช้แต่งนะคะ เด็กๆ สีนะคะมีหลายประเภทขึ้นอยู่กับความชอบและการใช้งาน เช่นสีไม้ใช้ง่ายสามารถระบายสีภาพเล็กได้สวยงาม สีเทียนใช้ง่ายใช้ในการระบายสีภาพที่มีขนาดใหญ่ทำให้เสร็จได้รวดเร็ว ส่วนสีน้ำใช้ระบายสีที่สามารถผสมสีแล้วทำให้เกิดสีใหม่ได้ทำให้เป็นสีอ่อนสีเข้มได้ง่ายกว่าสีชนิดอื่น แต่ต้องระบายกระดาษที่มีความหนานะคะ มิฉะนั้นจะทำให้กระดาษขาดได้ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆสำหรับหัวข้อที่สามนะคะเด็กๆก็คือเรื่องสีจากธรรมชาตินั่นเองค่ะเด็กๆ สีจากธรรมชาตินะคะได้มาจากพืช ผัก ผลไม้ ดอกไม้ ซึ่งจะนำมาตำให้ละเอียดและกรองเอาน้ำมาใช้ในการวาดภาพได้ ซึ่งสีที่ได้จากธรรมชาตินะคะจะไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่นสีแดงได้มาจากดอกกระเจี๊ยบ สีเขียวได้มาจากใบเตย สีน้ำเงินได้มาจากดอกอัญชัน สีเหลืองได้มาจากฟักทอง และสีส้มได้มาจากแครอทนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เรื่องต่อไปกันนะคะเด็กๆสำหรับหัวข้อที่สี่นะคะ เด็กๆก็คือเรื่องแม่สีนั่นเองค่ะเด็กๆ แม่สีนะคะก็จะมีสามสี คือสีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน ซึ่งทั้งสามสีนี้นะคะมาผสมกันแล้วได้เป็นสีอื่นๆเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆสำหรับหัวข้อสุดท้ายในวันนี้นะคะ เด็กๆก็คือเรื่องประโยชน์จากสีนั่นเองค่ะเด็กๆ ประโยชน์ของสีนะคะทำให้สิ่งต่างๆนะคะ มีสีสันสวยงามสดใสนะคะ เมื่อพบเห็นก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น น่าตื่นตาตื่นใจนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเจนก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันในหน่วย สาระแห่งสีสันนะคะ เด็กๆมาดูนะคะว่าสัปดาห์นี้คุณครูจะมีใบงานอะไรให้เด็กๆทำบ้างนะคะอ่าใบแรกก็จะเป็นภาพขมิ้นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพขมิ้นให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ ขมิ้นเป็นขมิ้นที่เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสีที่มาจากธรรมชาติก็คือขมิ้น แต่เด็กๆระบายสีภาพด้วยสีเทียน หรือว่าสีน้ำสีไม้ตามจินตนาการนะคะ ให้สวยงามใบที่สองให้เด็กๆระบายสีภาพ บอใบไม้ อ่าบอใบไม้ นะคะ มาดูใบที่สาม ให้เด็กๆพิมพ์ภาพ ด้วยดอกไม้นะคะเด็กๆนำดอกไม้ที่หาได้บริเวณใกล้บ้านนะคะนำมาจุ่มสีน้ำแล้วก็มาปั๊มพิมพ์ภาพบนกระดาษ เอ สี่ นะคะ ให้สวยงามตามจินตนาการเรามาดูใบที่สี่นะคะ ให้เด็กๆเป่าสี คุณครูจะมีต้นไม้ให้เด็กๆแล้วนะคะนำสีมาหยุดหยุดแล้วก็เป่าสีให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ สีที่ลูกมีนะคะ สีน้ำสีอะไรก็ได้นะคะ เป่า ออกไม้สวยงามเอามาดูใบที่ห้า ให้เด็กๆระบายสีภาพดอกไม้ ดอกไม้ในความรู้สึกของเด็กๆจะมีสีแดง สีชมพู สีเหลือง แล้วแต่เด็กๆนะคะ ระบายให้สวยงามตามจินตนาการ นะคะอ่าสัปดาห์นี้คุณครูก็มีใบงานของหน่วยสาระแห่งสีสันห้าใบงานด้วยกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เด็กๆทำกิจกรรมแล้วก็ถ่ายภาพมาให้คุณครูดูนะคะว่าเด็กๆสามารถทำได้ สัปดาห์นี้คุณครูก็มีแค่นี้ค่อยเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ